สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ คลองลางไทรนะครับแต่ว่าวันนี้เรามา หมายข้างบน เป็นฝายน้ำนะครับอยู่ข้างล่าง คลิปที่แล้วจะอยู่ข้างล่างนู้นนะครับอยู่วัดลางไทรข้างล่างนู้นนี้เราขึ้นมา หมายข้างบนดูครับมาดูว่าวันนี้ จะมีตัวให้นานาได้ดูหรือเปล่านะครับวันนี้ เรา นี่ก็ตั้งทุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ มาตกชิงหลิวนะครับวันนี้มากับลูกชายครับผม <laughs> ได้ครับสวัสดีครับ นะครับมาสองคนนะครับเหมือนเดิมวันนี้ ดูนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า นะครับติดตามกันครับนะนะรับชมกันเลยเพื่อไม่เสียเวลานี้ก็ สิบโมงกว่าๆแล้วนะครับ งั้นเรามาลุยตกกันเลยครับนะนะ ฝนตกครับนะนะ เมื่อกี้ฝนตกแรงมากเลย นี่เริ่มซาไปเลยครับ ยังเงียบอยู่เลยยังไม่ได้ตัวเลย ชั่วโมง จะชั่วโมงแล้ว ฝนตก ปลายังไม่มีตัวเลยครับ เดี๋ยวถ้านั่งดูอีกสักพักหนึ่งถ้าไม่กินก็ย้ายหมายครับนะนะ ผมย้ายใหม่ครับนะน้ำไม่ไหว มันปลาไม่กินเลย ฝนก็ตกเดี๋ยวย้ายขึ้นไปข้างบนนี่ฟ้าใกล้จะสว่างแล้วเดี๋ยวไปย้ายหมายใหม่กันดีกว่านะนะ ไม่ ปลาไม่กินเลยครับทุ่นไม่กระดิกเลย ชั่วโมงกว่าละ ครับผมนะนะวัน นี้ก็ย้ายหมายเรียบร้อยแล้วครับนี่ตั้งทุ่นตั้งของได้แล้วเรามาเริ่มตกกันเลยนะครับ เรามาเริ่มตกกันเลยนี่ก็ เวลากี่โมงแล้วนะ เที่ยงครึ่งครับเรามา ดูครับย้ายมาหมายเดิมครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับน้ำมันเยอะมันไม่มีที่ลงเลยกลับมาที่เดิม ลองดูนะครับตก เหมือนเดิมครับ ดูกันเลยลุยกันเลยครับนะนะ นี่ มาแล้วครับตัวแรกครับตัวแรกตะเพียน ไหลครับตัวนี้ทุ่นไหล ทุ่นไหลปลาอะไร ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาอะไรนี่ ปลาอะไรนี่ ปลาอะไรครับไม่ยอมโอ้ปลาเก็บช้ำตัวสวยๆเลย ปลาเก็บช้ำไปไทยบ้านเขา ปลาแก้มช้ำครับสวยๆเลยไซส์สวยๆเลย นี่ถอนงามๆตะเพียนครับตะเพียน ลงซื่อๆธรรมดา นี่ครับผม ตะเพียนครับตะเพียนสวยๆ ฝนหยุดแล้วนะครับนั่นนะลุยกันต่อเลย เออนั่นแหละนั่นแหละ สวยงามโอ้โหหาตะเพียนหักแดง โอ้ โอ้ สวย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  เยอะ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 โอ้โห ตะเพียนครับไซส์สวยๆงามเลยครับ อืมอหย่างวะปากกาใหญ่โอ้ย โอ้ย โอ้ยสายหวานหามเอ้ยติดต่อไม้ต่อไม้ บอกแล้วครับไม่มังอยู่ต่อไม้แล้วหามเอ้ยปากกา พันลง โอ้ย หลุดมาละหลุดมาละ หลุดมาละ เจอ เจอโอ้โห ดูครับปลาหมอช้างเหยียบครับโอ้โห ไซส์งามๆเลยครับไซส์ใหญ่มากเลยครับฝ่ามือเลย ปลาหมอปลาหมอปลาหมอช้างเหยียบ บ้านผมเรียกปลากาใบกาบ้านผมอ่ะ อืมตัวใหญ่ๆเลยครับงามๆ เบ็ดเบอร์ใหญ่เนาะ ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ ครับ ครับผมตะเพียนครับมาแล้วไซส์งามๆเลย ถอนสวยถอนสวยลงไปก็สิเลนถอน ปลา เป็นสวิงวะเนาะครับ ปลานี่ ตัวใหญ่เลยเว้ย ไหนวะ มาแล้วนี่ครับผม ปลาแก้มช้ำครับปลาแก้มช้ำสวยเลย นี่ปลา ครับผม อันนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วครับนะนะ ฝนก็จะมาด้วยครับนี่ต้องเก็บของกลับบ้านก่อนแล้วครับไม่ไหวเดี๋ยวฝนมาก่อน นี้มาดูปลากันนะครับ ครับผมวันนี้ก็ได้ตัวสวยๆไป ฝนครับวันนี้เจอฝน ฝนตกวันนี้ฝนมาอีกรอบแล้วกลับบ้านกันดีกว่าครับวันนี้ ครับสวัสดีครับนะนะ